สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ วันนี้โรงพยาบาลปัตตานีก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่านมาร่วมกันล้างมือเนื่องจากว่าการล้างมือนั้นก็เป็นพื้นฐานของความสะอาดของทุกๆเรื่องนะครับ การที่เราไปจับต้องทำกิจวัตรประจำวันทุกๆอย่างนั้นย่อมมีเชื้อโรคติดอยู่ที่มือของเราแน่นอนครับ การล้างมือใช่ว่าจะสะอาด โดยที่เราไม่มีความรู้นะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยเรียนรู้สักนิดนึงของวิธีของการล้างมือว่าจะล้างมืออย่างไรทำให้สะอาดนั้น ก็จะทำให้มือของเรานั้นมีความสะอาดก็เลยขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาดูแลมือของตัวเอง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ เพื่อให้มือนั้นสะอาด และจะได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นโดยใช้มือได้อย่างถูกต้องสุขลักษณะ และก็ปลอดภัยกับร่างกายของเราครับ สวัสดีครับ
ล้างมือลดเชื้อลดแพร่ลดโรค ล้างมือตอนไหน ก่อนและหลังสัมผัสผู้ป่วย ก่อนและหลังทานอาหาร ก่อนและหลังการขับถ่าย และรวมถึงหลังสัมผัสสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ อย่ามองผ่านการล้างมือค่ะ
อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ชาวปัตตานีทุกท่านมาร่วมกันล้างมือนะคะ ล้างมือเป็นเรื่องที่ง่าย แต่สามารถช่วยลดเชื้อดื้อยาได้ และเชื้อโรคอื่น ๆ ได้นะคะ ล้างมือกันนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ มาล้างมือกันบ่อยๆนะคะ มือสะอาดโรคปลอดภัยค่ะ
เพื่อความปลอดภัยล้างมือปลอดเชื้อปลอดโรคด้วยมือเราเย้